สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับคู่ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าเสมอกันไม่ได้สกอร์2-2นะครับคู่นี้ก็ยกกันไปเลยทีเดียวนะครับ โดนตีเสมอในช่วงนาทีบาปซะงั้นนะครับผมสำหรับคู่เมื่อวานสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับแต่สำหรับชุดโครงการ 3 และโครงการ 4 นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลของพวกเราได้เลยนะครับผมได้คัดเลือกตัวเน้นๆไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครอบครัวฟุตบอลของพวกเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราก็สามารถไลน์มาได้ที่ @rt55 ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปดูที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นนะครับเราไปดูที่คู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับทีมอันดับที่ 13 ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนซานตาเฟ่นะครับทีมอันดับที่ 28 ของตารางนะครับคู่นี้ครับจะเริ่มเตะในช่วง เช้ามืดของบ้านเรานะครับหรือตี 5ของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ กำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้าน ได้เปรียบ 0.75 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันไปแล้ว 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทีมเจ้าบ้านชนะ 2 และทีมเยือนชนะ 3 นะครับ สำหรับฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับ 5 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มของพวกเขาค่อนข้างดูดีพอสมควรนะครับทีมเจ้าบ้านนะครับวันนี้จะไม่มีลูคัสอาบโจนะครับตัวริมเส้นด้านซ้ายนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับนักเตะตัวหลักก็ยังอยู่ครบนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาไปพลาดท่าให้กับทีมซามเรโน2-0นะครับสำหรับฟอร์มทีมเยือนอย่างยูเนียนซานตาเฟ่นะครับ5 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างไม่ดีถึงกับย่ำแย่กันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมเยือนนะครับวันนี้นะครับจะไม่มี เยซอนโกเดเยอร์นะครับกองกลางที่ติดโทษแบนนะครับคาดว่าจะใช้คาร์ดคินครับลงทำหน้าที่แทนนะครับแต่นักเตะตัวหลักก็ยังอยู่ครบนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าทีมเยือนน่าจะต้านทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติจูเนียร์ได้ยากแน่นอนนะครับเมื่อเปรียบเทียบสภาพความพร้อมหรือ ศักยภาพหรือองค์ประกอบของนักเตะต่างๆนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเรียกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติจูเนียร์ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆที่ชอบสกอร์สูงเต็มเวลาก็สามารถ จัดได้เลยนะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาที่ 2.25 นะครับ สกอร์สูงเต็มเวลานะครับ ฝากเพื่อนๆได้เชียร์สกอร์สูงไว้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าคู่นี้จะยิงรวมกัน 3 ลูกขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆติดตามในช่องทางไลฟ์สดในช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับในเวลา 19 นาฬิกาของทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็กก็ขอสวัสดี นะครับผม